อะเราแบ่งน่องไก่ให้นายอันนึง ขอบใจนะ ไม่เป็นไรเรามีสองอัน อ้าวทำไมนายไม่กินไก่อ่ะ
อ๋อ เรากินอิ่มแล้ว ไก่นี้เดี๋ยวเราเก็บไว้กินหลังเลิกเรียน เธอนั่งกินไปต่อเถอะ เดี๋ยวฉันไปเรียนก่อนนะ
ตาครับผมกลับมาแล้วครับ ตาครับ ตาครับผมเอาของอร่อยมาให้ครับ
อาลูอากินข้าว
อันนี้อะไรอ่ะไม่อร่อยหนูจะกินไก่
เอาโอเคโอเคเดี๋ยวแม่เอาไก่ให้นะ น้ำตาอาลูอะ กินนมเยอะๆจะได้โตเร็วๆนะ
พอแล้วไม่เอาแล้ว มาม่า
กลับมาแล้วเหรอลูก
มาม่าไม่ต้องถูแล้วเดี๋ยวหนูช่วยมาม่าถูเอง ป๊าป๊าไม่ต้องเล่นโทรศัพท์แล้ว มาหนูนวดให้ป๊าป๊าดีกว่า มาม่า เดี๋ยวหนูล้างเอง